สวัสดีครับ ผมกุ๊กไก่นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองเปรียบเทียบอะไรสั้นๆ ง่ายๆ ตอบคำถามที่คนถามบ่อย เขาถามว่าบล็อกกระแทกเลียนแบบของปลอมงานเกรด เอ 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 งานไต้หวัน เห็นขายกันทั่วไปเยอะแยะมาก โฆษณาว่ามีแรงบิด สองร้อยแปดสิบ สามร้อยสามสิบ นิวตัน ห้าร้อยแปดสิบ นิวตัน หรือบางทีบางตัว พัน นิวตันก็มี ถามว่าตัวเลขที่เขาโฆษณานั้นจริงหรือไม่ แล้วถ้าเทียบกับของจริงแล้วจะเป็นอย่างไร ผมจึงจะมาทำการทดสอบแรงบิดให้ดูครับ บล็อกกระแทกหน้าตาแบบนี้เกิดจากการเลียนแบบ Makita ดี ที ดับเบิลยู สองแปดห้า ไม่แปลกกับผมที่จีนจะเลือกเลียนแบบตัวนี้เพราะว่าแม่พิมพ์มันดี แต่สินค้าเลียนแบบเนี่ยมันมีหลายระดับคุณภาพหลายราคา ตั้งแต่ตัวละ หกร้อย ไปจนถึง สองพัน กว่าบาท รายละเอียดภายในก็แตกต่างกันไป วันนี้ผมก็มีตัวอย่าง สาม ระดับราคา เจ็ดร้อย หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ สองพัน มาทดสอบให้ดูครับผม ก่อนอื่นเริ่มจากตัว A ครับ ตัว B ครับผม แล้วก็ตัว C ครับ ก็จะเห็นได้ว่าลักษณะการให้กำลังเนี่ยต่างกันเล็กน้อย แต่ผลลัพธ์โดยรวมแล้วไม่ต่างกันมาก ซึ่งทั้งสามตัวแรงบิดไม่ถึงตามที่โฆษณาไว้ครับผม ได้แรงบิดจริงๆราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย นิวตันอย่างมาก ถ้าจะให้สร้างแรงบิดมากกว่านี้ก็ต้องกดแช่ยาว ซึ่งก็ไม่ดีครับผม เพราะว่าจะทำให้แบตร้อนไว แล้วก็คอเสียเร็วมาก ทีนี้เรามาดูของจริงกันบ้างครับผม อันนี้ผมไม่มี ดี ที ดับเบิลยู สองแปดห้า แล้ว เพราะว่ามันเป็นของหลายปีแล้วเนาะ แต่ผมมี ดี ที ดับเบิลยู สามร้อย เป็นรุ่นใหม่ที่มาทดแทน สองแปดห้า สภาพผ่านการใช้งานมาแล้วปีกว่าๆ ลองดูนะครับ เห็นความแตกต่างของความเร็วและปริมาณแรงบิดสูงสุดไหมครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ เทียบกันระหว่าง สี่ ตัว ถ้าเราดูในกราฟข้อมูลแรงบิดจะเห็นว่า ดี ที ดับเบิลยู สามร้อย ของแท้นั้นสร้างแรงบิดได้เร็วกว่ามาก แล้วยังสามารถดันไปได้ไกล คือมอเตอร์สามารถสู้แรงต้านระยะยาวได้ไหว แบตสามารถจ่ายกระแสเลี้ยงได้เรื่อยๆ ผลลัพธ์ก็เลยแตกต่างกันอย่างที่เห็นครับผม ทำไมประสิทธิภาพถึงต่างกันขนาดนั้นในเมื่อเขาเลียนแบบหน้าตาเหมือนกัน ตอบง่ายๆเลยครับ มันต่างที่คุณภาพเรื่องวัตถุดิบ แล้วก็การผลิต เลียนแบบหน้าตาสีสันมันเลียนแบบได้ แต่ส่วนที่เลียนแบบหรือโกงไม่ได้ก็คือวัสดุครับผม วัตถุดิบแม่เหล็กแรงสูงยังไงก็แพง ทองแดงบริสุทธิ์ยังไงก็แพง ทุกอย่างมันมีราคาขั้นต่ำของมัน ถ้าลงไปต่ำกว่านั้นมันก็ไม่ใช่แล้วครับผม ขดลวดนี่สีส้มแปลกๆนะครับผม ส้มสว่างแต่ไม่ใช่สีทองแดง อันนี้คืออลูมิเนียมเคลือบครับผม ซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ไม่ดีเท่า มีความต้านทานภายในมากกว่า แล้วนี่เป็นอลูมิเนียมที่มีมลทินค่อนข้างเยอะด้วย คุณสมบัติของความยืดหยุ่นต่ำทั้งตัวสารเคลือบแล้วก็ตัวอลูมิเนียมเอง หลังจากที่ม้วนแล้วก็จะเกิดความเครียดตรงจุดโค้ง ใช้งานผ่านไปโดนร้อนเย็นหลายๆรอบ ก็จะมีการล่อนของสารเคลือบที่ตรงมุม ก็จะทำให้ช็อตและก็จะทำให้ไหม้ แม่เหล็กโรเตอร์นี่พบว่าแรงน้อยมากๆครับผม พอๆกับแม่เหล็กติดตู้เย็น อันนี้คือแม่เหล็กเฟอร์ไรต์หรือว่าถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะเจอแม่เหล็กอัลนิโกคุณภาพต่ำ แต่ที่แน่ๆคือไม่ใช่แม่เหล็กนีโอดิเมียมแรงสูงของแท้ครับ โดยรวมคือเขาจะเลือกใช้แม่เหล็กที่มีความเข้มต่ำ สูญเสียความเป็นแม่เหล็กได้เรื่อยๆ แล้วก็มีอุณหภูมิคิวรีที่ต่ำ เสื่อมสภาพจากความร้อนใช้งานได้ง่าย อันนี้หลายๆคนน่าจะเคยเจอด้วยตัวเองครับ คือใช้งานไปสักพักแล้วกำลังเครื่องลดลงเรื่อยๆ แม้ว่าจะเปลี่ยนแบตแล้วก็ยังไม่แรงขึ้นหรือถ้าใครเคยใช้งานจนร้อนมากครั้งหนึ่ง พอเครื่องเย็นแล้วแรงบิดแล้วก็ความเร็วมอเตอร์จะลดลงอย่างชัดเจน จนแทบจะใช้งานเครื่องมือไม่ได้ นั่นแหละครับผมเกิดจากแม่เหล็กคุณภาพต่ำ ลูกปืนคอนี้เป็นจุดเสื่อมแรกและเป็นจุดที่เสี่ยงต่อความล้มเหลวของบล็อกกระแทก ในบล็อกกระแทกที่คุณภาพดีราคาสูง เขาจะแข่งขันกันทำเนื้อลูกปืนคอให้หนา ให้มีพื้นที่รับแรงเยอะๆ ให้มีการหล่อลื่นที่ดีเพื่อช่วยเพิ่มอายุเครื่องมือ แต่อันนี้ของจีนตัดต้นทุนเต็มที่ครับผม ชั้นเนื้อ bronze bearing เป็นปลอกบางๆ แค่หนึ่งมิลลิเมตรแค่นั้นเอง ใช้ไปไม่นานคอก็จะหลวม หัวก็จะคลอน แรงบิดก็จะลดลงไปอีก หรือถ้าบางทีใช้งานหนักหน่อยแหวนนี่อาจจะหลุดหรืออาจจะแตกได้ เฟืองเกียร์และชิ้นส่วนโลหะทุกชิ้นที่เป็น sinter นั้นมีการลดความหนาแน่นมาครับ ถ้าชั่งน้ำหนักเทียบกับของแท้จะพบว่ามันเบากว่าประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำแบบนี้เพื่อลดค่าวัตถุดิบ แล้วก็ลดสเปคของเครื่องอัดลงไปได้ครับ เพราะว่าเครื่องกดที่แรงเยอะๆเนี่ยมันขนาดใหญ่แล้วก็ราคาแพงมาก เฟือง sinter ที่ความหนาแน่นต่ำแบบนี้จะความแข็งแรงลดลงไปเยอะครับผม เพราะว่ามีช่องว่างภายในเยอะ ในเครื่องมือที่ไม่มีแรงกระแทกอย่างเช่นสว่านเนี่ยอาจจะไม่เป็นไร แต่ในบล็อกกระแทก ในไขควงกระแทก หรือว่าในเครื่องมือที่มีแรงกดอัดเยอะ อย่างเช่นเครื่องเจียร์เนี่ยเฟืองอาจจะเสี่ยงฟันรูดได้ แล้วการที่มี copper หรือ brass content สูงก็จะทำให้เนื้อเฟืองนิ่ม เสี่ยงต่อการโดนกัดด้วยจาระบีที่มีซัลเฟอร์ฟอสฟอรัส ใครที่เคยเอาจาระบีลูกปืนล้อหรือจาระบีทนความร้อนสูงใส่ จะเห็นว่ามันเริ่มโดนกัดจนผุ หรือว่าขึ้นขุยสีขาว แล้วไม่นานฟันก็จะหัก หรืออีกจุดอ่อนหนึ่งก็คือเฟืองขับหน้ามอเตอร์นี้ครับผม แกนมันจะหมุนฟรี เพราะว่าความแม่นยำในการขึ้นรูปต่ำ อัดเข้าไปแล้วไม่แน่นจริง ใช้ไปนานๆเฟืองก็จะหมุนรูด เซลล์แบตเตอรี่คุณภาพต่ำ อันนี้ชัดเจนครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ก็คือสารเคมี และสารเคมีที่มีความบริสุทธิ์ยังไงก็แพงครับผม โกงไม่ได้ คนที่เพิ่งหัดเล่นไฟฉายหรือว่าเพิ่งหัดประกอบแบตจะรู้ครับว่าเซลล์จีนพวกนี้มีความสามารถในการจ่ายกระแสน้อย มีความสามารถในการรักษาแรงดันไม่ดีเลยครับผม ถ้ากดใช้พลังงานยาวๆแล้วไฟจะตกมาก หรือว่าถ้ากดหนักๆแล้วเซลล์แบตจะร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วจำนวนชาร์จนี่ไม่เป็นไปตามโฆษณาเลยครับผม อย่างเซลล์ยี่ห้อใหญ่ๆ อย่าง Samsung Sony แอล จี เขารับประกันว่าชาร์จได้อย่างต่ำๆ สองร้อยห้าสิบ ไปจนถึงพันรอบ แล้วแต่ซีรีส์ อัตราความล้มเหลวก็มีต่ำแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่แบตที่แถมมากับเครื่องมือจีน ถ้าชาร์จได้ถึง หกสิบ รอบนี่ก็ถือว่าโชคดีมากแล้วครับผม แล้วอัตราการล้มเหลวแบบสุ่มเนี่ยมากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้ใช้อยู่แล้วแบตดับไปเฉยๆ ก็ไม่ต้องแปลกใจครับผม นั่นคือเรื่องธรรมดา เรื่องที่โกหกมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของความจุครับผม บางตัวบอกว่า สามพัน มิลลิแอมป์แต่พอวัดออกมาจริงๆได้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บางตัวบอกเป็นหมื่นมิลลิแอมป์เลย วัดออกมาจริงๆได้แค่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์แค่นั้นเอง และพอเวลาผ่านไปประมาณ สาม เดือน เก็บไฟไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเครื่องมือก็จะเสียเร็วครับผม มีรายละเอียดอื่นๆอีกมากมายที่ผมสามารถชี้แจงได้ทีละจุดทีละข้อว่าทำไมเขาเลือกที่จะทำแบบนั้น ประหยัดเงินลงไปเท่าไหร่ แล้วมีผลต่อสินค้าอย่างไร คือผมพูดได้เป็นชั่วโมงครับผม แต่ฟังแล้วก็คงไม่สร้างสรรค์ เป้าหมายของวิดีโอนี้ผมไม่ได้ต้องการเหยียดสินค้าหรือว่าดูถูกคนใช้ของปลอมนะครับ ผมรับรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการเสียเงินจำนวนมากเพื่อซื้อเครื่องมือช่างมืออาชีพ หลายๆคนซื้อเครื่องมือไว้เพื่อทำงานอะไรเล็กน้อยรอบๆบ้าน นานๆใช้ที อันนี้ผมเข้าใจครับ แต่อยากเตือนให้ระวังในเรื่องของการเลือกซื้อ เพราะว่าหลายคนซื้อโดยไม่รู้ ซื้อโดยไม่มีข้อมูล บางคนซื้อไม่รู้นะครับว่ามันเป็นของปลอม บางคนซื้อรู้ว่าเป็นของปลอมไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้คิดใช่ไหมครับว่ามันจะโกหกกันขนาดนี้ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดครับผม ไม่เราก็คนรู้จักของเราเนี่ยแหละที่ตกเป็นเหยื่อ อันนี้เป็นตัวอย่างสินค้ายี่ห้อหนึ่งเขาอุตส่าห์ตั้งแบรนด์ของตัวเองแล้วนะครับ มีชื่อ มีตัวตน ดูดี ดูน่าเชื่อถือ ขายดีมากครับผมใน Facebook ขายได้เป็นหลายหมื่นชุด มีคนใช้เยอะ ตัวนี้โฆษณาว่าแรงบิดประมาณ สองร้อยห้าสิบ นิวตัน แต่ผลการทดสอบออกมาไม่ถึงร้อยครับผม และไม่ใช่แค่รุ่นเดียวด้วยนะครับ มีหลายรุ่น หลายยี่ห้อที่ทดสอบออกมาแล้วได้แรงไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึงครึ่งนะครับผม ของที่โฆษณาเอาไว้ แต่พอเราไปอ่านรีวิวในเว็บซื้อของ เราจะเห็นว่ามีคนให้ ห้า ดาวเยอะ บอกว่าถูก บอกว่าดี ถ้าเปิดดู YouTube ก็จะเจอนักรีวิวทำวิดีโอ บอกว่าแรงอย่างนั้นเร็วอย่างนี้ พอซื้อมาใช้จริง มันไม่เห็นเหมือนกับที่เขาสัญญาเอาไว้ พอเวลาไปถามในกลุ่มก็อาจจะมีคนพูดว่ามันแรงดี มันใช้ไม่ต่างจากของแพงเลยครับ มันใช้ได้ดีครับ สมัยนี้มีนักรับจ้างรีวิวมืออาชีพเยอะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่การรับเงินมาพูด หรือว่าเป็นพนักงานของร้านมาพูดเอง หรือว่าความคิดเห็นที่คุณอ่านในเว็บบอร์ดในกลุ่มนั้นเป็นข้อมูลที่บริสุทธิ์ใจ หรือว่ามีมูลฐานสนับสนุนมากแค่ไหน หลายครั้งนะครับที่มีคนอยากให้ผมเอาเครื่องมือจีนราคาถูก เครื่องมือเกรด ซี มาแกะวิเคราะห์รีวิว คือผมก็มีนะครับเครื่องมือจีน เครื่องมือราคาถูก ผมซื้อมาเอง หรือมีคนให้มา และผมก็ได้ลองใช้เพื่อให้รู้และเป็นประสบการณ์ แต่ที่ผมไม่ได้ทำวิดีโอก็เพราะมันเป็นแบบนี้ไงครับ คือมันโกหกซะจนไม่สมควรเสียเวลาทำวิดีโอให้ด้วยซ้ำ แต่คนที่ไม่เคยใช้ก็อยากลอง คิดว่าของถูกและดีมันมีอยู่จริง ถ้าเลือกซื้อเป็น คิดว่าตัวเองจะมองออกหรือว่าจะเป็นคนที่โชคดี แต่ทุกๆวันนะครับ ในเพจผมมีคนส่งข้อความมาขอคำแนะนำเรื่องการซื้อเครื่องมือ ยี่สิบถึงห้าสิบ คน ซึ่งเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ทนใช้เครื่องมือราคาถูกไม่ไหวแล้ว ต้องใช้แล้วทิ้งปีละ ห้า ตัว แปด ตัว บางคนเปลี่ยนเกือบทุกเดือน เสียในระหว่างงานมันทำให้เสียอารมณ์เสียเวลาแล้วก็เสียโอกาส อยากจะซื้อดีๆที่ใช้ได้จริงเสียเงินแค่ครั้งเดียวจบเนี่ย คำถามพวกนี้ผมเจอทุกวันครับผม เจอจนตอบไม่ทันด้วยซ้ำ ในความคิดเห็นของผมก็คือมันไม่คุ้มเวลาของคุณ มันไม่คุ้มเงินของคุณ แต่ผมก็ไม่ได้ห้ามใครซื้อนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อคำพูดของผม ไปลองเองให้รู้ก่อน คุณอาจจะเป็นคนโชคดีเจอของดีก็ได้ แต่เลือกซื้อก็แนะนำว่าหาข้อมูลให้มากขึ้นครับผม เพราะว่าตัวอย่างที่เห็นในวิดีโอนี้เนี่ยผมคัดตัวดีๆมาให้แล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณภาพมันมีแกว่งมีหลากหลายกว่านี้เยอะ บางตัวแย่มากแรงไม่ถึงร้อย ส่วนมากก็ร้อยกว่าๆ แล้วตัวแพงๆตัวที่คัดดีๆแล้วอาจจะทำได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย นิวตัน สำหรับคนที่ไม่อยากวัดดวง คนที่เคยใช้ของจีนจนเข็ดแล้ว อยากจะพัฒนาไปซื้อของแท้ ถามว่าบล็อกจีนที่เขาเคยใช้ ถ้าเทียบกับของแท้แล้วจะเทียบเท่ากับตัวไหนของของจริง เอ่อบล็อกกระแทกตัวที่แรงที่สุดของของจีนเนาะ จะแรงเท่ากับรุ่นล่างสุดของยี่ห้อมืออาชีพ เช่น Makita ดี ที ดับเบิลยู หนึ่งเก้าศูนย์ หรือ DeWalt ดี ซี เอฟ แปดแปดศูนย์ ทั้งสองตัวนี้ก็ประมาณ สองพัน บาทครับผม ราคาถูกกว่าของจีนตัวแพงๆซะอีก แล้วถ้าอยากได้แรงกว่านั้นก็จะมีหลายตัวเลยครับผม มีขนาด subcompact มี compact ที่ใช้ในงานซ่อมรถทั่วไป แรงประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย นิวตัน หรือว่าขนาด mid torque แรง หกร้อยถึงเจ็ดร้อย นิวตัน ใช้ในงานซ่อมรถใหญ่ ใช้ในงานซ่อมเครื่องจักรขนาดใหญ่ รถหกล้อ รถตัก หรือว่าตัวใหญ่ๆที่มีแรงสูงมากเป็นพันสองพันนิวตันก็มีครับผม ใช้ในการถอดรถบัส รถสิบล้อ น็อตล้อแทร็ก หรือว่าเครื่องจักรอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ก็สามารถทำได้ ช่วงปีนี้ผมจะทำวิดีโอเกี่ยวกับบล็อกกระแทก ทำเกี่ยวกับเครื่องมืองานซ่อมงานขันออกมาเรื่อยๆ ผมก็จะพยายามให้ข้อมูลที่ละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็อ้างอิงได้ สำหรับวิดีโอนี้เป็นเรื่องของการป้องกันความเข้าใจผิดครับผม ก็จบแค่นี้ครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ